ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 นะครับ เวลาเราไปเลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เราก็คงจะเห็นฉลากนี้นะครับ ติดอยู่ที่เครื่องใช้ไฟฟ้าจนเป็นที่คุ้นตากันไปแล้วนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ได้มีเฉพาะเบอร์ 5 นะครับ อาจจะมีเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 หรือเบอร์ 4 ด้วยนะครับ ซึ่งเบอร์ 1 เป็นฉลากที่ประหยัดไฟน้อยที่สุด และเบอร์ 5 มากที่สุดครับ แล้วเราสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเราถึงต้องใช้ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ด้วยครับ เริ่มจากเมื่อหลายปีก่อนนะครับ เราได้มีการรณรงค์ให้ ใช้พลังงานไฟฟ้าลดลงนะครับ เพราะแหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้าของประเทศ มาจากแหล่งธรรมชาติ ซึ่งอาจจะหมดไปได้ภายในวันหนึ่งนะครับ ดังนั้นการไฟฟ้าฝ่ายผลิต จึงต้องรณรงค์ให้ประชาชนนะครับ ได้ตระหนักถึงการใช้ไฟฟ้า อย่างประหยัดนะครับ โดยการคิดโครงการฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ขึ้นมา และเพื่อให้ประชาชนได้มั่นใจว่า ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านี้ได้อย่างมีมาตรฐานครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ 1 ครับ ประกอบไปด้วยตัวเลข 1 2 3 4 และ 5 นะครับ ยิ่งตัวเลขมากยิ่งประหยัดไฟมากครับ 2 ครับ ประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ 3 ระบุปี ที่ทำการตรวจสอบเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นๆครับ 4 ครับ มีตราสัญลักษณ์ของกระทรวงพลังงาน และ 5 นะครับ มีเบอร์ สอบถามนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียด เพิ่มเติมต่างๆครับ ประโยชน์ของการเลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าประหยัดไฟเบอร์ 5 นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ช่วยให้ประเทศชาตินะครับ ประหยัดพลังงานได้อีกวิธีหนึ่ง 2 เพื่อเป็นการลดค่าไฟภายในครัวเรือน และ 3 ครับ ช่วยลดภาวะโลกร้อนครับ ขอบคุณครับ